นิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา นิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาหมายถึง การนำเอาสังคมวิทยาไปใช้ในทางนิติศาสตร์ เพื่อสร้างทฤษฎีกฎหมาย และทฤษฎีที่จะได้นำไปสร้างกฎหมายอีกชั้นหนึ่ง เป็นทฤษฎีที่ก่อตัวในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 19 ของตะวันตก ซึ่งเป็นช่วงที่สังคมตะวันตกอยู่ในภาวะของการเปลี่ยนแปลงจากสังคมประเพณีที่ไม่ซับซ้อน สู่สังคมอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เอารัดเอาเปรียบ ทำให้เกิดชนชั้นกรรมกร ผู้ใช้แรงงานที่เข้ามามีบทบาทในด้านของการเมือง ทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา เป็นแนวความคิดหรือทฤษฎีทางนิติศาสตร์ ที่เน้นบทบาทของกฎหมายต่อสังคม อันเป็นการพิจารณาถึงบทบาทหน้าที่ของกฎหมาย หรือการทำงานของกฎหมาย มากกว่าการสนใจกฎหมายในแง่ที่เป็นเนื้อหาสาระ ซึ่งเป็นนามธรรมลอยๆ จากนั้นก็เน้นในเรื่องของบทบาทนักกฎหมายในการจัดระเบียบผลประโยชน์ของสังคม กล่าวคือ แนวคิดของสังคมวิทยาทางกฎหมาย จึงเป็นการศึกษากฎหมายในฐานะที่เป็นข้อเท็จจริงทางสังคม เป็นผลผลิตของสังคมอย่างหนึ่ง ว่ากฎหมายมีความสัมพันธ์อย่างไรกับสังคม แนวคิดทางนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา เห็นว่า เนื่องจากสังคมเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์เดิมไม่อาจบังคับให้เกิดความเป็นธรรมได้ จึงต้องศึกษากฎหมายในบริบทอื่นๆ นอกจากนิติศาสตร์โดยแท้ เช่นการลักทรัพย์ในสมัยหนึ่ง อาจไม่มีความผิดในอีกสมัยหนึ่ง ดังนั้น การศึกษากฎหมายจึงต้องพิจารณาถึงบริบทด้านอื่นด้วย เช่น บริบทของสังคม สภาพแวดล้อมประวัติศาสตร์ หรือลักษณะทางการเมืองการปกครอง กฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เน้นบทบาทของกฎหมายไปในทางที่จะมุ่งสร้างกฎหมายให้เป็นกลไกการป้องกันผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนบุคคล ซึ่งการเริ่มต้นชักนำให้มีการศึกษาตามแนวโน้มใหม่นี้ เป็นความคิดของมองเตสกีเออ เป็นนักคิดชาวฝรั่งเศส ที่พยายามมองชีวิตในสังคมรูปแบบต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์ภายนอก เช่น ดินฟ้าอากาศ ประวัติศาสตร์ ความอุดมสมบูรณ์ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนในการปรุงแต่งกฎหมายตามความคิดของมองเตสกีเออ ดังนั้นกฎหมายมิใช่เป็นคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ แต่กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ อาจกล่าวได้ว่ามองเตสกีเออเป็นผู้เริ่มสอนนักกฎหมายว่า เรียนกฎหมายมิใช่แต่เรียนระบบกฎหมายที่เป็นอยู่ คืออ่านแต่ตัวบทกฎหมายเท่านั้น แต่ต้องศึกษาสังคมด้วย นอกจากมองเตสกีเออ ชาวินยีก็จัดได้ว่าเป็นผู้มีความคิดโน้มเอียงไปทางสังคมวิทยาด้วย โดยซาวินยีได้สอนให้นักกฎหมายมองด้วยสายตาที่กว้างไกล ก็คือพวกนักกฎหมายธรรมชาติสมัยใหม่ที่ศึกษากฎหมายแบบนิติศาสตร์โดยแท้ คือค้นจากต้นตอที่เป็นตัวบท หรือหาเหตุผลจากตัวบทกฎหมาย และชี้ถูกผิดจากความคิดด้วยเหตุผลเท่านั้น รากฐานการก่อตัวของนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา ทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา เป็นกระแสการก่อตัวในฝั่งตะวันตก จากนั้นมีการแพร่หลายในประเทศต่างๆ ได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมัน ในเยอรมัน นักนิติศาสตร์คนสำคัญคือ รูดอล์ฟ ฟอน เยริง บุคคลสำคัญที่เผยแพร่แนวความคิดทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นบุคคลผู้ให้กำเนิดทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา ในฝรั่งเศส ผู้นำคนสำคัญก็คือ ลีออง ดิวกี โดยเฉพาะในการสร้างชื่อทฤษฎีความสมานฉันท์ของสังคม ในอเมริกา รอสโค พาว เป็นความคิดทฤษฎีที่เน้นเรื่องบทบาทกฎหมายในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคม นักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาคนสำคัญแสดงแนวคิดต่อทฤษฎีนี้อย่างกว้างขวาง สรุปได้ดังนี้ รูดอล์ฟ ฟอน เยริง กับการให้กำเนิดทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา เยริงในฐานะนิติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของเยอรมัน ถือกำเนิดจากครอบครัวนักกฎหมายซึ่งเป็นขุนนาง ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกนักที่เขาจะได้รับการศึกษา ฝึกฝนให้เป็นนักกฎหมายที่ดีที่เบอร์ลิน และประสบความสำเร็จในการเป็นศาสตราจารย์ทางกฎหมายในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในเยอรมัน ชีวิตทางปัญญาของเยริงนับเป็นอีกจุดที่สนใจเบื้องต้น ค่าที่มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามระดับการรับรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง โดยเริ่มจากช่วงต้นๆที่เขาเคยเป็นสมาชิกของสำนักกฎหมายประวัติศาสตร์ และเปลี่ยนไปเป็นปฏิเสธสำนักคิดนี้ในภายหลัง นักคิดชาวเยอรมันได้เขียนหนังสือเรื่อง กฎหมายในฐานะเป็นเครื่องมือเพื่อบรรลุเป้าหมาย ในปีค.ศ. 1887 งานเขียนชิ้นนี้เป็นการเน้นให้ความชัดเจนถึงการมองธรรมชาติของกฎหมายในแง่เป็นเครื่องมือเพื่อบรรลุเป้าหมายทางสังคม ซึ่งเป้าหมายทางสังคมในแง่นี้เป็นเป้าหมายทางสังคมแบบอรรถประโยชน์เชิงสังคม กล่าวคือ ในเรื่องประโยชน์สุขของสังคม กฎหมายจะต้องบัญญัติใช้เพื่อบังคับให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม ซึ่งเรียกร้องให้ผนึกรวมแนวคิดทางกฎหมายเข้ากับความเป็นจริงทางสังคม และเน้นบทบาทของกฎหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ของสังคมอย่างจริงจัง หรือเรียกว่า วัตถุประสงค์แห่งกฎหมาย ซึ่งวัตถุประสงค์แห่งกฎหมายเป็นเสมือนแกนทางความคิดที่สำนักปรัชญาของเยริงที่วางอยู่บนแนวความคิดเรื่องวัตถุประสงค์ ซึ่งเยริงอธิบายว่าวัตถุประสงค์นี้ถ้ามองเทียบกับสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต วัตถุประสงค์นั้นเป็นเสมือนกฎเกณฑ์สากลที่อยู่เบื้องหลังการดำรงอยู่ของสิ่งต่างๆ วัตถุประสงค์จึงเป็นตัวกำหนดหรือตัวที่อยู่เบื้องหลังความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ เมื่อเอาแนวคิดดังกล่าวข้างต้นมาโยงกับกฎหมาย กฎหมายจึงเป็นผลผลิตของวัตถุประสงค์ เป็นสิ่งที่เกิดจากเป้าหมาย โดยการวางเป้าหมายหรือวางวัตถุประสงค์ขึ้นมา เพื่อสร้างวัตถุประสงค์ขึ้นมาแล้ว กฎหมายก็จะตามมากลายเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นั้นได้มีโอกาสเป็นจริงขึ้นมา ในการมองเป้าหมายของกฎหมายนั้น เป้าหมายจะต้องเป็นไปเพื่ออรรถประโยชน์ของสังคม หรือเพื่อประโยชน์สุขของสังคมต่างๆ รูดอล์ฟ ฟอน เยริง ถือเป็นนักนิติศาสตร์หรือนักคิดที่มีแนวคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อสำนักกฎหมายบ้านเมือง โดยเขาเขียนโจมตีความคิดแบบนิติศาสตร์ ซึ่งเป็นความคิดสำนักบ้านเมืองในเยอรมันไว้ในหนังสือเยอรมัน ซึ่งแปลไทยได้ว่า กฎหมายได้มาเพราะคนสู้ โดยชี้ให้เห็นว่าการจะแก้ไขปัญหาในสังคม จะคิดแบบตรงไปตรงมา โดยไม่สนใจในสภาพสังคมณปัจจุบันอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าการแก้ปัญหาจริงๆ ต้องไปหาจุดมุ่งหมายที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในระบบกฎหมาย ซึ่งเท่ากับเป็นการปฏิเสธความคิดที่ครอบงำอยู่ในวงการนิติศาสตร์เยอรมัน ที่วางระบบกฎหมายย่อมสมบูรณ์ในตัวเอง ต้นกำเนิดของกฎหมายวางอยู่ที่เงื่อนไขทางสังคมวิทยา เมื่อกล่าวถึงแนวความคิดในเยอรมันในยุคนั้นของรูดอล์ฟ ฟอน เยริงแล้ว ยังมีนักคิดอีกคนที่มีแนวคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อสำนักกฎหมายบ้านเมืองอย่างยูจีน เอียริช ยูจีน เอียริช เป็นนักนิติปรัชญาอีกคนหนึ่งที่เป็นชาวเยอรมัน ซึ่งเขาอธิบายถึงแนวความคิดกฎหมายมีชีวิต โดยอธิบายว่าในสภาพสังคมย่อมมีอยู่ก่อนที่จะเกิดบทบัญญัติของกฎหมาย และหน้าที่ของผู้ร่างกฎหมายนั่นก็คือจะต้องทำให้กฎหมายตามให้ทันกับความจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งเขาได้เสนอกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่จริงในสังคม ด้วยการที่เขาได้ค้นหาและได้ศึกษาโดยตัวเองจากคนทั่วไปในสังคมนั้นๆ ซึ่งนั่นก็เพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาในการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งยูจีน เอียริชได้มีแนวคิดทางสังคมวิทยาของเขาเอง ดังทฤษฎีกฎหมายที่มีชีวิต Living Law ซึ่งต่างจากกฎหมายของรัฐ หรือกฎหมายที่รัฐรับรู้ แต่ในรัฐหรือสังคมมีกฎหมายอีกชุดหนึ่ง เรียกว่ากฎหมายที่มีชีวิตดังข้างต้นที่กล่าวมานั้น ซึ่งข้อสรุปต่างๆนี้คือ การที่เขาได้จากการศึกษาสังคมเล็กๆในตำบลเล็กๆต่างๆที่อยู่ในชนบท ซึ่งได้ข้อสรุปว่าในแต่ละชุมชนก็มีวิธีการใช้ชีวิตของเขาเอง มีความสัมพันธ์ความถูกผิดตามแบบของเขาเอง และได้พบว่ามันมิได้เป็นเรื่องเดียวกันกับในหนังสือในตัวบทกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร และได้เรียกร้องให้นักกฎหมายมาสนใจในด้านนี้ ซึ่งกฎเกณฑ์ที่เป็นกฎหมายมีชีวิตเหล่านี้เป็นกฎหมายที่มีชีวิต ดังนั้นนักกฎหมายไม่ควรดูแต่กฎหมายที่เป็นอยู่ ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยรัฐเท่านั้น เอียริชเห็นว่า ในการเขียนกฎหมายมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาจากหลักหลายๆด้าน เพราะแนวความคิดของบทกฎหมายเป็นบทรวมที่มาจากของหลักการหลายๆด้านของกฎหมาย กฎหมายที่ตราขึ้นโดยรัฐเป็นเพียงเงื่อนไขของการควบคุมสังคม ดังนั้นในการเขียนกฎหมายจึงจะต้องคำนึงถึงประเพณีและสภาพความคิดทางศีลธรรมของสังคม ตลอดจนการประพฤติปฏิบัติของกลุ่มชนต่างๆ เช่นการตรากฎหมายว่าด้วยโรงงาน จำเป็นต้องเข้าไปตรวจโรงงานก่อนว่าความเป็นไปในโรงงานเป็นอย่างไร และเมื่อรัฐได้ตรากฎหมายออกไปแล้ว ก็จำเป็นจะต้องมีการติดตามดูว่าบทกฎหมายเหล่านี้ได้มีการปฏิบัติตาม หรือรับรู้ หลีกเลี่ยง บิดเบือน หรือเพิ่มเติมในทางปฏิบัติอย่างไรบ้าง ไม่ควรรอจนกระทั่งมีข้อขัดแย้ง ถึงต้องมาศาลเสียก่อน ซึ่งเรื่องที่จะเป็นปัญหามาถึงศาลนั้น จะมีจำนวนน้อยมาก และความเสียหายทางสังคมได้เกิดขึ้นแล้ว อาจกล่าวได้ว่า ยูจีน เอียริช เป็นผู้แสวงหาบางสิ่งบางอย่าง นอกเหนือจากขอบเขตของกฎหมาย เพื่อที่จะช่วยให้วิชานิติศาสตร์สมบูรณ์ขึ้น เนื่องจากการแสวงหาบางสิ่งบางอย่างนอกระบบกฎหมายที่เป็นอยู่ นอกจากยูจีน เอียริช และรูดอล์ฟ ฟอน เยริง ในเยอรมันยังมีกระบวนการทางความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสำนักกฎหมายบ้านเมือง คือสำนักความคิดกฎหมายอิสระ โดยความคิดสำนักกฎหมายอิสระมีความประสงค์ที่จะให้เกิดความยุติธรรมเฉพาะคดี โดยเสนอให้ผู้ใช้กฎหมายอิสระไม่ต้องผูกมัดอยู่กับกฎหมายอย่างเคร่งครัด ตามแนวความคิดนี้ ผู้พิพากษาควรมีความคิดอิสระ เพื่อค้นหาหลักเกณฑ์มาปรับใช้คดีตามที่ผู้พิพากษาเห็นว่าเป็นธรรมในคดีนั้นที่สุด แม้จะมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนแล้ว แต่ถ้าผู้พิพากษาเห็นว่า กฎหมายไม่น่าจะบัญญัติเช่นนั้น เพราะไม่เป็นธรรม หรือไม่ยุติธรรม ดังนี้ผู้พิพากษาก็สามารถค้นหาหลักเกณฑ์มาปรับใช้ในคดี เพื่อให้เกิดความยุติธรรมเฉพาะคดีนั้นได้ ถือว่ากฎหมายนั้นเป็นเครื่องนำทางเท่านั้น ความสำคัญอยู่ที่การพิพากษาคดีให้เกิดความยุติธรรม ตามที่ผู้พิพากษาเองคิดว่า ผู้บัญญัติกฎหมายก็คงจะประสงค์เช่นนั้นเช่นเดียวกัน ข้อสังเกตในหลักความคิดสำนักนี้ ไม่ได้บอกให้ทิ้งกฎหมายหรือไม่สนใจต่อกฎหมาย หรืออ้างความเป็นธรรมไปเรื่อย จนถึงกับความเป็นยุติธรรมที่ไร้กฎหมาย ซึ่งแตกต่างของสำนักความคิดกฎหมายอิสระจากนักกฎหมายทั่วไปนั้น ต่างตรงที่สามารถเสนอว่า หากบทบัญญัติใดที่นักกฎหมายเชื่อว่า นักนิติบัญญัติในสมัยก่อนรู้ว่าไม่เป็นธรรม ก็คงไม่บัญญัติเช่นนั้น เมื่อเชื่ออย่างนี้แล้ว นักกฎหมายก็มีความชอบธรรมที่จะตัดสินคดีให้ยุติธรรม โดยไม่ยึดถือตามกฎหมายฉบับนั้น นักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาคนสำคัญของสหรัฐอเมริกา รอสโค พาว ทฤษฎีวิศวกรรมทางสังคม รอสโค พาว เป็นนักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางกฎหมายแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งพัฒนาทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา ให้มีรายละเอียดในทางปฏิบัติ และทำให้ทฤษฎีนี้แพร่หลายมากขึ้นในดินแดนต่างๆ คือวิศวกรรมทางสังคม ทฤษฎีวิศวกรรมทางสังคม เป็นทฤษฎีที่เน้นภารกิจของนักกฎหมาย ในการจัดระบบผลประโยชน์ต่างๆให้สมดุล โดยกลไกทางกฎหมาย คล้ายกับการเป็นวิศวกรรมทางสังคม ที่มุ่งสร้างโครงสร้างทางสังคมใหม่ อันมีประสิทธิภาพในการตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างสูงสุด โดยไม่ให้เกิดความก้าวร้าวฉาน หรือสูญเสียน้อยที่สุด หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เป็นไปเพื่อซ่อมแซมสังคม ทฤษฎีวิศวกรรมสังคมของพาว มีการกล่าวถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของความหมายของผลประโยชน์ต่างๆ ประเภทของผลประโยชน์ รายละเอียดของผลประโยชน์ ซึ่งในประเด็นเหล่านี้ พาวได้ให้ความหมายของเรื่องผลประโยชน์ไว้ว่า ผลประโยชน์นั้นเป็นเรื่องของข้อเรียกร้อง ความต้องการหรือความปรารถนาที่มนุษย์ต่างยืนยันเพื่อให้ได้มาอย่างแท้จริง เป็นภารกิจที่กฎหมายต้องกระทำเพื่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่จะให้ผลประโยชน์ดังกล่าวปรากฏเป็นจริง ไม่มีความขัดแย้งกัน พาวได้แยกผลประโยชน์ออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. ผลประโยชน์ของปัจเจกชน คือ ข้อเรียกร้อง ความต้องการ ความปรารถนา และความคาดหมายในการดำรงชีวิตของปัจเจกชน 2. ผลประโยชน์สาธารณะ คือข้อเรียกร้องความต้องการหรือความปรารถนาที่ปัจเจกชนยึดมั่นอันเกี่ยวพัน หรือเกิดจากจุดยืนในการดำรงชีวิตที่เกี่ยวกับการเมือง ได้แก่ ผลประโยชน์ของรัฐในฐานะที่เป็นนิติบุคคล ที่จะครอบครองหรือเวนคืนทรัพย์สินรวมทั้งผลประโยชน์ของรัฐ ในฐานะที่เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ของสังคม 3. ผลประโยชน์ของสังคม คือ ข้อเรียกร้อง หรือความต้องการ หรือความปรารถนาที่พิจารณาจากแง่ความคาดหมายในการดำรงชีวิตทางสังคม ผลประโยชน์ประเภทที่สามนี้หมายความรวมถึงประโยชน์เกี่ยวกับความมั่นคงทั่วไป หรือประโยชน์ต่อชีวิตของปัจเจกชน หรือการป้องกันศีลธรรมเป็นต้น ทฤษฎีวิศวกรรมทางสังคมที่กล่าวมาของพราว นับว่าเป็นหัวใจสำคัญยิ่งในทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา ซึ่งทฤษฎีของพาวถือว่าเป็นก้าวย่างใหม่ของการศึกษากฎหมาย และเป็นเสมือนการก้าวสู่จุดสุดยอดของนิติศาสตร์ปรัชญานับแต่อดีตกาล รวมทั้งการขยายบทบาทของนักนิติศาสตร์ หรือนักทฤษฎีให้ลงมาสัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น แทนที่จะหมกมุ่นกับการถกเถียงเชิงนามธรรมในปรัชญากฎหมายเท่านั้น นักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาคนสำคัญของฝรั่งเศส ลีออง ดิวกี และทฤษฎีว่าด้วยความสมานฉันท์ของสังคม ลีออง ดิวกี เป็นศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งมหาวิทยาลัยบอร์โดในประเทศฝรั่งเศส และนับเป็นนักคิดคนสำคัญอีกผู้หนึ่ง ซึ่งได้รับอิทธิพลความคิดของเยริงเกี่ยวกับทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา แต่ภายหลังเขาได้พยายามปรับปรุงทฤษฎีดังกล่าวให้เป็นธรรมมากขึ้นในความคิดเขา ด้วยความพยายามที่จะอธิบายบทบาทของกฎหมายทั้งหมดในแง่ของการปกป้องผลประโยชน์ของสังคม พร้อมๆกับการปฏิเสธแนวคิดดั้งเดิมเรื่องธรรมชาติของรัฐ หรืออำนาจอธิปไตย และสิทธิเสรีภาพของปัจเจกบุคคล โดยลีออง ดิวกี เป็นนักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาที่สำคัญของฝรั่งเศส เป็นเจ้าของทฤษฎีว่าด้วยความสมานฉันท์ทางสังคม ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเป็นแนวคิดในทำนองที่พยายามเน้นบทบาทกฎหมาย เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรมในสังคม ทฤษฎีสมานฉันท์ของสังคม ถูกมองว่าเป็นเสมือนหลักนิติธรรม หรือเสมือนหลักในการบัญญัติกฎหมาย กล่าวคือ การเขียนกฎหมายหรือการใช้กฎหมายจะต้องตั้งอยู่บนความสำนึก เน้นประโยชน์ของการอยู่ร่วมกัน หรือมีการแลกเปลี่ยนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มิใช่จะใช้กฎหมายหรือบัญญัติกฎหมายเพิ่มประโยชน์ต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หลักความสมานฉันท์ของสังคม มีการเน้นความสำคัญของรัฐ และความรับผิดชอบของรัฐ รัฐจำเป็นต้องจัดสวัสดิการให้กับสังคม และยกเลิกความแตกต่างระหว่างกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชน ดิวกีไม่เห็นด้วยที่จะแบ่งกฎหมายเป็นกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชน เพราะพื้นฐานความคิดของเขาคือ ทฤษฎีสมานฉันท์ของสังคม ซึ่งเห็นว่ากฎหมายทั้งปวงจะต้องมุ่งสมานฉันท์ของสังคมทั้งสิ้น จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องแบ่งแยกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเอกชน เรื่องนี้เป็นเรื่องของมหาชน เพราะกฎหมายทั้งปวงล้วนแล้วแต่จะต้องตอบสนองเป้าหมายของสังคมทั้งสิ้น นอกจากนี้ดิวกียังเน้นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของหน้าที่มากกว่าเรื่องของสิทธิกฎหมายในสายตาของดิวกีจึงเป็นเรื่องระบบแห่งหน้าที่ไม่ใช่ระบบสิทธิ ซึ่งประเด็นนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดในเชิงสังคมวิทยาอย่างชัดเจน ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของหน้าที่อย่างมาก อาจกล่าวได้ว่าแนวความคิดของดิวกีมักเป็นเรื่องประโยชน์ของสังคมอย่างเดียว จนแทบไม่มีที่ว่างของปัจเจกชนหลงเหลืออยู่ ดังจะเห็นได้จากแนวความคิดที่ปฏิเสธเรื่องสิทธิปัจเจกชน รวมทั้งปฏิเสธความแตกต่างกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชน การใช้สิทธิทางแพ่งหรือทางทรัพย์สินก็ต้องอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของการปกป้องผลประโยชน์ของสังคม หาใช่เป็นเรื่องส่วนตัว สรุปภาพรวมทฤษฎีนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยา โดยภาพรวมจะเห็นว่านักนิติศาสตร์เชิงสังคมวิทยาเป็นนักกฎหมายที่มีความมุ่งมั่นที่จะใช้หรือมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้กฎหมายเป็นกลไกในการแก้ปัญหาสังคมอย่างจริงจัง โดยเขามีหน้าที่ที่จะต้องค้นหาหรือมีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาความเป็นจริงตลอดจนอุปสรรคต่างๆของกฎหมายที่ปรากฏในสังคม พร้อมกันนั้นอุดมคติเกี่ยวกับเรื่องเหตุและผลหรือความเป็นธรรม แนวคิดนี้จึงเป็นแนวคิดที่เน้นในเรื่องความเป็นธรรมในตัวเอง ในขณะเดียวกันก็พยายามเน้นเรื่องการศึกษาความเป็นจริงกับกฎหมายที่ปรากฏอุปสรรคต่างๆเป็นต้น แนวคิดนี้จะเรียกว่าเป็นนิติศาสตร์เชิงเสรีนิยมก็ได้ เพราะเน้นแนวความคิดที่ยังมองโลกในแง่บวก และมีความหวังที่จะแก้ปัญหาสังคมโดยกฎหมาย โดยเฉพาะแนวคิดของพาวที่ถือว่าการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาของสังคม หรือเป็นเครื่องมือในการสร้างสังคมนั้น เบื้องหลังความคิดของพาวยังมีสิ่งที่เป็นคุณค่านิยมพื้นฐานแฝงอยู่ด้วย ซึ่งอาจจะเรียกว่า หลักมูลฐานสำหรับกฎหมาย สิ่งที่เป็นหลักมูลฐานสำหรับกฎหมาย เป็นหลักในการออกกฎหมายเพื่อบรรลุสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการทำวิศวกรรมสังคม ประกอบด้วยหลักสำคัญนับแต่หลักการไม่รุกราน ก้าวร้าวโดยเจตนากับบุคคลอื่นๆ การปกป้องควบคุมผลประโยชน์ในสิ่งที่บุคคลครอบครอง ภายใต้ระเบียบทางเศรษฐกิจและสังคมดำรงอยู่ การปฏิบัติต่อกันด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างระมัดระวัง ไม่ให้เกิดความเสียหาย และการควบคุมการกระทำที่เป็นอันตรายต่างๆ รวมถึงการแก้ไขชดใช้ความเสียหาย อันเกิดจากอันตรายดังกล่าว เนื่องจากหลักการดังกล่าวแล้ว พาวได้ขยายหลักการเพิ่มขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นการในเชิงสังคม และหลักการในเชิงเพื่อความเสมอภาคเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมากขึ้น เช่น หลักเกี่ยวกับความมั่นคงในอาชีพ การงาน ซึ่งเป็นหลักที่จะนำไปสู่การออกกฎหมายสนับสนุนให้มีการช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับกรณีคนตกงาน หลักความรับผิดชอบของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม หลักเกี่ยวกับการประกันสังคม